每次都想装作我很倔强，但是见面自己却就是投降。
กว่าจะร้องเพลงเจี๋ยเฟยเสร็จไม่หีเหี่ยวหมดเลยเนี่ยไปหาอะไรกินดีกว่า งานสงกรานต์มีอะไรกินบ้างวันเนี้ย อุ้ยแล้วอีดอกมึงตามกูมาทำไมอีสัตว์อีควายอีสัตว์อีสันดานตามกูมาทำไมฮะก็กูเพื่อนมึงไงกูตามไม่ได้เหรออีควายอีอัลไซเมอร์เหรอเออลืมขอโทษทีมึงเป็นเพื่อนกูนี่นะ <laughs> เฮ้ยกูจะไปติ้วหีกระจ้าติ้วหีหน้าวัดเลยเนี่ยเนี่ย โอ๊ยติ้วหีหน้าวัดแม่งเสียวมากเลยอ่ะกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยรีบไปติ้วหีที่บ้านต่อดีกว่า เอ๊ะว้าว สัตว์ใครเอาไฟงานวัดไปไหนวะไอสัตว์มืดชิบหายเลยเนี่ย
มาให้กูกินหีซะดีดีอีตุ๊ดเด็ก
อะไรไอสัตว์อีแก่บ้านไรควายมึงอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูหยุมหัวผมงอกล่วงมาเดี๋ยวกูหยุมหัวมาให้ล่วงสักร้อยเส้นอีสัตว์
โอ๊ยไปให้พ้นไปอีตุ๊ดเด็กอีควายอีกะลี
อ่ะเดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟังนะส่งยังแบดแซดยังบอยชอบเฮ้ยกับผู้ชายแบดบอยชอบนุ่มบ้า บอย
คนที่ร้องให้ฟังทีทีหลังไม่ต้องไปร้องให้พ่อมึงฟังสิอีควาย
มึงอย่ามาบูลีจี้นะไอสัตว์อีแก่ วาเคจะแม่เพื่ออุอีอาอาอือแล้วใครมันเอาขันน้ำอะไรแบบนี้มาขายวันสงกรานต์วะไอสัตว์มึงเอาอ่างน้ำมาขายหาพ่อมึงเหรออุ้ยเครปหีแมวหีปุ้น โอ้ไม่เห็นน่ากินเลยไอสัตว์เหมือนหมา ไปดีกว่ากลับบ้านดีกว่า เฮ้ยรีบไปติ้วหีแล้วกูไม่สนใจแล้วกูไม่กลัวหรอกผีหีแห่อะไรอ่ะยายเจอกันอีกแล้วนะอีตุ๊ดเด็กกูแม่ค้าคนเดิมค่ะค่ะไม่ต้องมายุ่งอีแก่ไปแล้ว เสียงปิ๊กเกินอุ้ยเสียวมากเลยค่ะเสียวมากเลยค่ะเสียวหีรีบๆเลยค่ะน้ำปิ๊กจะแตกแล้วรีบกลับบ้านดีกว่าโอ้
รีบกลับไปไหนมาเย็ดกันบนเวทีก่อน